บอ มอ มอ ใจ
อืม
ดำ
อืม
พายา ทะเล เวลา
อืม
มือ ขา
โอเคถูกต้องอ่ะ
อา จี ใจดำ
อืม อืม
พายา
อ่า
ทะเล
ใช่
มาหา
ถูกต้อง
วีอันว่าบออีวี วี ว่าบออีวี
เก่ง
ใจใจ
อืม
ไปหา
อืม
ใจ อา พา ไปทะเล
อ่า
จาดี
อืม
อาวิกา
อืม
ทำไม
อ่า
เอาใจ
เก่งมาก
เวลา
อ่า
ชูใจ
เก่งอืม
ทำที่กำหนดให้
เก่งมากต่อไป
เว ทีวอเอวีพอเอทีเวที
ไป
ชอ ชออาชาตออาตาชาตา
เก่งมากต่อไป
ป่าช้าปออาปาไม้เด็กป่าชออาชาไม้โทช้าป่าช้า
มือชา
มือชา คู่ ที่
อืม
ต่อสู้
อืม คัดลายมือให้สวยเลยนะคะ
ที่ตรงไหน
คัดลายมือตัวบรรจงเต็ม
บรรทัด
เลยนะคะคำแรกก็คือคำว่า ช่อง ว่างต่อไป คำต่อไปคำว่าโน้มหนาวคำว่า แป้ง ฝุ่น มาฝึกแต่งประโยคแล้วอ่ะคำต่อไปพี่ตรีจะเลือกคำอะไร
ข้าวเหนียว
เอายืนขึ้นเลยค่ะ
ฉันไปซื้อข้าวเหนียวกับพี่สาวโยกโจอ้วนเพราะกินจุ เขาฟันผุเพราะกินขนมหวานโรงเรียนปิดเทอมเด็กๆไม่เด็กๆไม่ได้พบกัน การกินอาหารไม่สะอาดทำให้ท้องเสีย อ่านคล่องร้องเล่น กินดีมีสุข กินขนมไม่แปรงฟัน กินทุกวัน ฟันจะผุ อ้วนมากเพราะกินจุ อาจเจ็บป่วยน่าสงสาร ควรระวังเรื่องอาหาร เห็นตกหล่นอย่าเก็บกิน อ่านประโยค โจ อ้วน เพราะ กินจุ เขา ฟัน ผุ เพราะ กิน ขนม หวาน อ่านประโยค โจอ้วนเพราะกินจุ เขา เขา ฟันผุเพราะ กินขนมหวาน โรงเรียนปิด เทอม การกินอาหาร ไม่สุก
ไม่สะอาด
ไม่สะอาดทำให้ท้องเสีย
เสีย
ฟันจะผุอ้วนมากเพราะ
อย่าง
กินจุอาจเจ็บป่วยน่าสงสาร ล้างมือก่อนทุกครั้งไม่พลาดพลั้งก่อนรับประทาน ควรระวังเรื่องอาหาร เห็นตกหล่นอย่าเก็บ
ตกหล่น
ตกหล่นอย่าเก็บกิน